น่าเศร้าที่สุดเลย โอเคครับ อันนี้ ก็มันไม่ได้ขนาดแล้วหรอกครับ ก็ประมาณว่า ผมลืมอัดเว้ย ตายสิ ผมมาดูอีกครั้งหนึ่งอะ มันมันลืมอัดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือถ้ำหมีไว้ที่มันทะลุเข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์เอ่อล่าล่าบอสหมีนั่นเองนะครับ พอเราทำ quest หมีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ล่าบอสนะครับ ได้รับสิทธิ์เข้ามาล่าบอส ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้แร่มาบวกสี่ก้อนนั่นเองนะครับ แปลว่าเรา วันหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้ทำอาวุธได้สองอันแล้ว เราจะทำได้สามอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธรอบหลังนะครับ อาวุธรอบหลังก็มีดพลานะครับแล้วก็เป็นอาวุธระยะไกลนะครับ หน้าไม้ใหญ่ แล้วก็มีดบังตอนะครับ มีดนักล่าสามอันนี้นะครับ คือครบครันเลย พอเรามาถึงหมีเนี่ยนะครับ โอ้ถือว่าง่ายนะ อันนี้ อืม เท่าที่ผมดำได้แล้ววันหนึ่งเนี่ย ผมทำได้ก็วันละเจ็ด เจ็ดพันแต้มอ่ะ เจ็ดพันแปด ไม่น่าถึงถึงแปดพันนะ ถึงเจ็ดพันแต้มนะครับ ก็ถึงประมาณนี้นะครับ เอาล่ะ ไหนๆก็ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ไม่ได้ทำ ก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ อ่า ตัดภาพมาที่บึงนั่นเองนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นเบลอๆเลยนะ เพราะว่าผม ผมรับอีเวนต์เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ไปแบบทุกที่เลยนะ ตะโขงนะ โอ้โห ผมชอบชอบใช้หน้าไม้ตัวนี้นะครับ ยิงตะโขงนะ เพราะที่มันเข้าทีละห้าสิบเนี่ย สามครั้งก็ตายเลย แถมหน้าไม้ตัวนี้มันทนด้วยนะ ถือว่าทนกว่าตัวอื่นอีกนะครับ แต่ว่ามัน มือใหม่น่าจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันมันต้องการอะไรชิ้นส่วนโรงงานนะครับ ต้องไปรับเอาทางอีเวนต์เอา อันนี้ผมก็เห็นอ่ามือใหม่หลายคนเนี่ยเขาบ่นเหมือนกันนะ โอ้โห เรียกว่าอีเวนต์เนี่ยไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่สักเท่าไหร่ ก็คือมือใหม่เนี่ยตายบ่อยนะครับ โอ้ พอผมได้ยินอย่างนั้นผมก็เสียใจเหมือนกันนะ คือเขาอาจจะไม่เก่งอ่ะ คือไม่ใช่ทุกคนที่จะเก่งอ่ะ พอผมเก่งเนี่ยผมก็ยังตายเหมือนกันนะ มีตายเหมือนกันนะครับ มีตายเหมือนกัน ขนาดผมว่าผมเล่นเก่งแล้วนะ ก็ยังแบบว่า เออ ตาย ตายเหมือนกัน ก็คือเก่งก็มีพลาดเหมือนกัน โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันเข้าที่ยี่สิบแปดนะ โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น อ่า อันนี้ผมขออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูภาพนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้ช้าๆก่อนนะครับ อย่าเอ้ย ตะโขงมันติดขี้ได้ หมูมันตีเขา ตีผมเข้าที่แปดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ ตะโขงติดขี้เว้ย เข้าเยอะซะด้วยสิครับ โห อะไรก่อน หนีเสือปะหมูครับ งานนี้ไม่ใช่หนีเสือปะจระเข้และปะหมูครับ ไม่ใช่ ครั้งนี้น่าจะเปลี่ยนคำ คำสุภาษิตแล้วก็คือ หนีหมูป่าปะตะโขง คำนี้คำนี้ฟังไม่ไม่ขึ้นเลย น่าจะหนีหมูป่ากระปอมซะมากกว่า อ่า อันนี้ น่าจะผมน่าจะรอดมาแล้ว โอ้โห อันนี้ไม่ติดคีถ้าอยู่บนบกนี่ไม่ติดคีโอ้มาสองเลย เฮ้ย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 ผมจะตายเนี่ยมันจะมันจะตายนะอ่าถ้าเราอยู่ในน้ำครับมันตีเราไม่โดนเว้ยมันมีการตีไม่โดนด้วยอ่าไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้ยฟาดหางโดนเว้ยฟาดหางโดน แย่ละสิ อืมอุ้ยฟาดหางโชคดีที่ฆ่าตัวนั้นตายก่อน เข้าทีละห้าสิบครับอู้ ยอดเยี่ยมครับเข้าทีละห้าสิบไม่เปลืองเลยเดี๋ยวอันนี้ ได้เรื่อยๆครับตะโค้งเนี่ยฆ่าได้ง่ายๆเลยแบบนี้เข้าทีละห้าสิบห้าสิบแบบนี้ ถ้าเราฆ่ามันหมดเนี่ยแล้วเราไปไปล่อกดล่อเนี่ยมันจะไม่มีนะอันนี้เราต้องล่อย่อมาก่อนอ่าให้มันชนโอ้ย อุ้ยก้างของคอจริงๆค่อยๆเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมาตรงนี้แล้วให้มันเล็งเข้ามาใส่เลยอ่าฮะเรียบร้อยไม่ขอรอบหลังหมูครับ ขอแค่ให้มันชนเสาก็พอแค่นั้น เราเรายิงไว้ก่อนนะครับเล็งแล้วก็ยิงไว้ก่อนนะอันนี้ก็ก้างของคอยังเลย รู้สึกว่ามันนอนข้างกล่องฮะ ตัวนี้ คือกะจะลัดลัดแบบว่าผู้เล่นโดยเฉพาะกะจะเอท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยอ่ะ ใครที่แบบไปไปดูเอ้ยไม่ใช่ไปเล่นอะไรตรงนั้นอ่ะแถวกล่องอ่ะต้องเจอแน่เลยแบบนี้ อ่าหมูป่านะครับเขา มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าให้มันชนอ่ะถ้ามันชนต้นไม้ยากก็ให้มันชนขอบขอบอะไรนะขอบแมปนั่นเองนะครับขอบแมปเนี่ยเขาบอกว่ามันไปไม่ถึงด้านนอกนะก็ถึงแค่ขอบสีเขียวเท่านั้นแหละครับ ก็ไปไม่ได้ไกลมาก หมูป่าไอ้หน้าไม้ตัวนี้น่าจะดีที่ที่สุดแล้วอ่ะ คือผมว่าน่าจะได้ข้อมูลมาช้าเกินไปอ่ะนะก็ เขาน่าสายเติมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสายเติมเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร ก็ มันก็แบบว่า ก็ไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับก็เติมก็ซื้อเล่นได้เรื่อยๆแต่ว่าสายฟรีนี่สิครับมันเป็นนะ ก็คือแบบอาวุธหมดแล้วก็ต้องรออ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่าอาวุธหมดเนี่ยเป็นสายฟรีเนี่ยต้องรอรอไปวันพรุ่งนี้เลยไม่ได้ครับไม่ได้ผมก็เลยต้องแบบงัดเทคนิคประหยัดของผมออกมาคือประหยัดแบบโลกแตกอ่ะลำบากเลยอ่ะนะ แล้วก็อาวุธทุกวันนี้ก็ยังเหลือนะครับเหลือเลยนะครับ quest เนี่ยทำเรียกว่า ทำเสร็จหมดทุกอย่างเลยนะครับเอาเอาของไปใส่เนี่ยเต็มหมดทุกอย่างเลยแต่ว่า อาวุธเนี่ยไม่หมด ไม่ไม่ได้หมดแบบพรวดพลาดเลยก็ยังเหลือแบบอาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ เติม วี ไอ พี ไปอ่ะนะแล้วก็มันมันก็ช่วยผมได้มากเลยอ่า ถ้าถ้าถ้าเป็นล่ากวางล่าจิ้งจอกเนี่ยหรือว่าล่าหมาหมาป่าเนี่ยผมจะใช้มีดบังตอนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นล่าหมูล่า อ่าล่า ล่าอะไรนะเป็น เป็นอะไรนะตาตาอะไรนะที่มันคล้ายๆกับจระเข้อะนะครับ แต่ว่าพอผมไปอ่านดูแล้วอ่ะมันไม่ใช่จระเข้เว้ยมันคล้ายกันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ มันจะมีปากที่แหลมกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นั่นเองคือตะโขงนั่นเองนั่นแหละครับ เนี่ยผมก็จะใช้หน้าไม้ใหญ่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฆ่าแต่ว่าฆ่าหมีนั่นจะใช้มีดแทน ต้องเอาเอามาใส่ให้เต็มอะ โอ้ยผมก็ไม่ได้ด้อยนะเนี่ย คือตอนนี้เลเวลสามสิบแล้วอะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นเลเวลสามสิบห้านั่นเองนะครับก็ต่อกันไปเลยวันนี้หมีนะครับพรุ่งนี้ก็ ตะโขกนะครับ เรามาช็อปแหลกกันดีกว่าครับวันนี้เราทำอะไรไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้วันนี้คือหมีอ่ะ โอ้ผมตั้งใจเลยว่าแต่ว่าลืมอัดโอ้โหลืมอัด อ่ะเรามาชื้อกันดีกว่าช็อปกระจุยนะครับอันนี้ยี่สิบห้าหมดเลยนะทุกอย่างเอ้ยไม่ใช่สองร้อยห้าสิบหมดเลย คือผมเริ่มรู้แล้วล่ะว่ามันน่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบหมดเลย แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยผมกลัวมันพีคนั่นเองนะครับเขาคิดว่ามันเป็นสองร้อยห้าสิบแต่ผมไม่แน่ใจผมคิดว่าอันสุดท้ายอ่ะรถ เอ ที วี หรือว่าอะไรเนี่ยผมคิดว่า มันต้องราคาแบบพีคแน่นอนเพราะว่ามันปั่นหัวผู้เล่นมากนะครับ คืออีเวนต์เนี่ยหลายคนโดนปั่นหัวรวมถึงผมด้วยนะอีเวนต์นี้คือโดนปั่นหัวไปค่อนข้างมากนะ ช็อปแผ่นนี้ไปเรียบร้อยกระเป๋าไม่เอาเอาอะไรเฮ้ย ไงดีเนี่ย อ่ากระเป๋าก่อนโอ้กระเป๋ากระเป๋าน่าจะดีเพราะว่าไม่ได้มีลายนี้ ไงดี เอ่อ น่าจะมีเกือบหมดแล้วยกเว้นตัวนี้เอาไว้เลย ชิ้นส่วนประกอบโดรนเนี่ยฮะ ต้องไปตบบอสหรือว่าสร้างก็สร้างยากอ้าวลูกหมาอย่ารอช้าดีกว่าลูกหมาตัวนี้ รอตไวเลอร์ รอตไวเลอร์เนี่ยเป็นหมาสายพันธุ์ดีนะเนี่ยส่วนฮัสกี้เนี่ยผมไม่เอา มันเป็นลูกหมาหายากเกินแล้วก็แผ่นเหล็กกล้า อ่ามีแผ่นเหล็กกล้ามีไม้โอ๊กโอ้ไม้โอ๊กน่าสนใจแล้วก็แท่งเหล็ก แท่งทองแดงอ่ะน่าจะมีแค่นี้แหละ หมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ยหมดหมดคะแนนไปเท่าไหร่นะ ฮะ คลิปนี้ไม่ได้แบบว่าไปล่าบอสเลยนะครับคลิปนี้มีช็อปแหลก มีช็อปแหลกกับล่าล่าของพวกนี้ไปนะช็อปแหลกเลยช่วงท้ายเนี่ยมันมันมีของดีๆให้เราช้อปปิ้งเยอะนะครับโอ้ เรียกว่าเราต้องเอาของแบบกากๆมาล่อเราก่อนละ แล้วบางอันมันก็ไม่ได้กากนะบางอันมันก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย เฮ้ยผมน่าจะใช้คำว่ากากเนี่ยมันมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าของที่ผมมีเยอะแล้วกันนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับอ่ะ มุมมองของผมกับท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับ อ่าสิ่งที่ผมไม่ต้องการมันอาจจะมันมีเยอะแล้วนะครับอ่าผมมีเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่ต้องการแค่นั้นโอ้โทษโทษผมขอกลับคำแล้วกันคำว่ากากก็คือคำว่า ผมมีเยอะแล้วแค่นั้นเองนะโทษโทษครับ ส่วนปลานี่เหรอถ้าใครมีเบอร์เล่เนี่ยก็จะแบบ boost ไปเลยนะ boost ไปแบบขั้น เฮ้ยมันมันก็ได้เยอะอยู่นะปลา ปลาเนี่ยน่าจะได้วันละตัวสองตัวแค่นั้นนะครับปลาปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟสีสีสีลุงอ่ะน่าจะได้วันละตัวสองตัว นะครับแต่ว่าถ้ามีเบอร์เล่เนี่ยก็ boost ไปเยอะเลยนะโอ้ แม่เรียกว่าปลาพวกนี้หายากมากเลยนะถ้าตกทีเดียวเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมนะ อันนี้ก็คือเลเวลสามสิบแล้วต้องต้องรอก่อนว่าเราจะไปได้เยอะไหมนะ เฮ้ยมันไปได้เกือบครึ่งเลยนี่หว่าเฮ้ยเคยูไปได้เกือบครึ่งแล้ว เลเวลสาม ตอนนี้เลเวลสามสิบละวันหน้าน่าจะสามสิบห้าละ นี่ไม่ได้เติมเลยนะครับไม่ได้เติมเลยผมเป็นสายฟรีตลอดนะครับ อาจจะมีบางอีเวนต์นะครับที่ผมไม่ได้เขาให้เติมจริงๆเขาไม่ได้เอาใจมือใหม่นะครับนักพัฒนาไม่ได้เอาใจมือใหม่นักพัฒนาเอาใจสายเติมที่ทำกำไรให้เขามากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นสายเติมอะไรต่างๆก็จะ ทำ quest ได้เร็วหน่อยนะติดจรวดเลยก็ว่าได้ซึ่งการเติมเนี่ยผมก็คิดว่าแล้วแต่คนนะครับ ถ้าเติมแค่ซ่อมอาวุธเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไร เมื่อกี้เห็นไหมนะครับนักของดีเลยนะเบอร์เล่นั่นเองนะครับหลายคนคิดว่าเบอร์เล่เนี่ยมัน มันจะเอามาทำไมเนี่ยตกปลามันก็โอ้ยมันตก ตกทีละทีเนี่ยมันก็ได้เยอะแล้วมันมันเอากลับบ้านแบบเต็มช่องเลยอะอะไรประมาณนี้นะครับเบอร์เล่เนี่ยจะเอามาทำไมเนี่ย คืออีเวนต์ส่วนมากอะโอ้ส่วนมากตกปลาเนี่ยมันมันยากนะตกปลาส่วนมากใช้เบอร์เล่ตลอดผมก็เซ็งกับอ่าอันนี้เหมือนกันผมก็เลยตุนเบอร์เล่ไว้นะเบอร์เล่ก็คืออาหารปลานั่นเองนะ คลิปนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้เอ้ยยังมีเบอร์เล่นี่หว่าครับที่ตกปลาไม่ต้องชงไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องเติมแล้วนะ คลิปนี้ผมก็อาจจะผิดพลาดไปหน่อยนะครับผมล้มปากแตกเลยนะก็ อัดไม่ทันมันเป็นน่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยแหละมันทันทำไม่ทันนะครับ ไม่ใช่ทำไม่ทันหรอกมันพลาดนะครับพลาดไม่ได้อัดนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังแบบว่า มาบอกว่าคลิปนี้อ่ะแล้ว เพราะว่าถึง quest หมีเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มแร่ได้นะ